ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ เสนอตอนที่ 16 ท่านพระอาจารย์มั่นตอบปัญหา มีนักปราชญ์บัณฑิตประจำหมู่บ้าน มาถามปัญหากับท่านพระอาจารย์มั่นว่า ผีมีจริงไหมท่านแจ้ว่า ไม่ว่าแต่ผีหรือสิ่งใดๆในโลกถ้าสิ่งนั้นมีอยู่จริงสิ่งนั้นต้องเป็นอิสระไปตามความมีอยู่ของตน ไม่ขึ้นอยู่กับความสนับสนุนหรือทำลายของใคร ที่ว่าสิ่งนั้นมีจริงหรือสิ่งนั้นไม่มีสิ่งนั้นถึงจะมีหรือสูญไปแต่สิ่งนั้นต้องมีอยู่ตามธรรมชาติของตน ไม่มีการเพิ่มขึ้นและลดลงตามคำเสกสรรของใครๆ ผีที่มนุษย์สงสัยกันทั่วโลกว่ามีหรือไม่มีก็เช่นกัน ความจริงผีที่ทำให้คนเกิดความกลัวและเป็นทุกข์กันนั้นเป็นผีที่คนคิดขึ้นที่ใจว่า ผีมีอยู่ที่นั้นบ้างที่นี้บ้าง ผีจะมาทำลายบ้างต่างหากจึงพากันให้เกิดความกลัวและเป็นทุกข์ขึ้นมา ถ้าอยู่ธรรมดาไม่ก่อเรื่องผีขึ้นที่ใจก็ไม่เกิดความกลัวและไม่เป็นทุกข์ฉะนั้นผีจึงเกิดขึ้นจากการก่อเรื่องของผู้กลัวผีขึ้นที่ใจมากกว่าผีจะมาจากที่อื่น แต่ผีจะมีจริงหรือไม่นั้นแม้จะบอกว่าผีมีจริงก็ไม่มีพยานหลักฐานยืนยันพอให้เชื่อถือได้เพราะนิสัยมนุษย์เราไม่ชอบยอมรับความจริงแม้ไปเที่ยวขโมยของเขามาเจ้าของตามจับได้พร้อมทั้งของกลางและพยานหลักฐานมาอย่างพร้อมมูล ยังไม่ยอมรับความจริงแถมยังปั้นพยานเท็จขึ้นหลอกลวงเพื่อหาทางรอดตัวไปจนได้ โดยไม่ยอมรับว่าตัวทำผิดนอกจากถูกบังคับด้วยหลักฐานพยานเท่านั้นก็ยอมรับโทษไปทั้งๆที่ใจจริงและกิริยาที่แสดงออกไม่ยอมรับว่าผิดตัวทำผิดเวลาไปเป็นนักโทษอยู่ในเรือนจำแล้วมีผู้ไปถามว่าคุณทำผิดอะไรถึงต้องมาติดคุกและเสวยกรรมอย่างนี้ นักโทษคนนั้นจะรีบตอบเป็นเชิงแก้ตัวทันทีว่าเขาหาว่าผมขโมยของเขาแต่จะยอมรับความจริงว่าผมไปขโมยของเขาอย่างนี้ไม่ค่อยมีรายไหนถูกถามรายนั้นต้องตอบอย่างเดียวกันนี้คือมนุษย์เราโดยมากเป็นอย่างนี้ ปัญหาที่ว่ามนุษย์เกิดจากไหนท่านพระอาจารย์มั่นท่านตอบว่ามนุษย์เราต่างก็มีพ่อมีแม่เป็นแดนเกิดแม้ผู้ถามก็ไม่ได้เกิดจากโพรงไม้แต่มีพ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูมาเหมือนกันจึงไม่ควรถามถ้าจะตอบว่ามนุษย์เกิดจากอวิชชาตัณหาก็ยิ่งจะมืดมิดปิดตายิ่งกว่าไม่ตอบเป็นไหนๆเพราะไม่เคยรู้ว่าอวิชชาตัณหาคืออะไรทั้งๆที่มีอยู่กับทุกคนเว้นพระอรหันต์ท่านเท่านั้น แต่ไม่สนใจอยากรู้และประพฤติปฏิบัติเพื่อรู้สิ่งดังกล่าวนอกจากจะตอบว่าเกิดจากพ่อกับแม่ที่เห็นกันอยู่นี้เท่านั้น ผู้ถามก็จะหาว่าตอบตัดสำนวนจึงลำบากในการตอบตามความเป็นจริงเพราะผู้ถามไม่ได้สนใจกับความจริงเท่าไหร่นัก ในธรรมท่านว่ามนุษย์และสัตว์เกิดจากอวิชชาปัจจยาสังขาราสมุทโยโหติและดับภพชาติอันเป็นความดับทุกข์ทั้งมวลจากอวิชชายตเววะเสสวิราคนิโรธาสังขารนิโรโธถึงนิโรโธโหติเหล่านี้ก็มีอยู่กับจิตของทุกคนที่มีกิเลสบนหัวใจถ้ายอมรับความจริงแล้วนี่แลพาให้เกิดเป็นมนุษย์และสัตว์อยู่เต็มโลกจนจะหาที่อยู่ที่กินกันไม่ได้อยู่แล้วเพราะอวิชชาตัณหาความหิวโหยไม่มีเวลาลดตัวเป็นต้นเหตุทั้งที่ยังไม่ตายก็เตรียมหาที่เกิดและที่อยู่กินอยู่แล้วนี้แลตัวที่พาให้มนุษย์และสัตว์เกิดและเป็นทุกข์อยู่เต็มโลกถ้าอยากทราบก็จงดูจิตดวงที่เต็มไปด้วยกิเลสประเภทที่พาให้ร้อนรนกระวนกระวายสายแสหาที่เกิดที่อยู่ทุกๆขณะนี้ จะได้พบสิ่งที่มุ่งหวังอย่างสมใจและหายสงสัยในตัวเองไม่ต้องไปถามใครอันเป็นการแสดงความงมงายของตัวให้คนอื่นเห็นว่าตัวยังบกพร่องเรื่องของตัวอยู่มากเพราะจิตเป็นตัวคะนองและจองหองไม่มีอะไรจะเทียบจะเปรียบได้ในโลกหากแต่ขาดความสนใจเหลียวแลเท่านั้น จึงไม่รู้ความดื้อดึงของตัวและทำให้คว้าน้ำเหลวโดยไม่มีอะไรติดมือพอเป็นความสมหวังบ้าง ที่ว่าอะไรที่ทำให้มนุษย์หญิงชายและสัตว์ชนิดเดียวกันเกิดความรักชอบกันโดยไม่มีโรงร่ำโรงเรียนสอนให้รักชอบกันท่านพระอาจารย์มั่นท่านตอบว่าเพราะราคะตัณหาความรักชอบไม่ได้อยู่ในหนังสือไม่ได้อยู่ในโรงร่ำโรงเรียนและครูที่ควรจะไปเรียนกับสิ่งดังกล่าวนั้นแต่ราคะตัณหาความหน้าด้านไม่มียางอายมันเกิดและอยู่กับใจของมนุษย์ชายและหญิงและสัตว์ต่างหากจึงทำให้ผู้ที่มีสิ่งลามกนี้กลายเป็นหญิงชายและสัตว์ผู้ลามกไปตามอำนาจของมันโดยไม่รู้สึกตัวและไม่เลือกชาติชั้นวรรณะและวัยอะไรทั้งสิ้นถ้ามีมากก็ยิ่งทำให้โลกกลายเป็นโลกวินาศไปได้อย่างไม่มีปัญหา หากไม่มีสติปัญญาสกัดกั้นมันไว้บ้างพอให้น่าดูก็จะกลายเป็นน้ำล้นฝั่งท่วมทับหัวใจและท่วมทับบ้านเมืองให้ชิบหายป่นปี้ไปได้โดยไม่มีอะไรยังเหลือพอให้เป็นที่น่าดูบ้างเลยสิ่งที่เกิดอยู่ที่จิตใจของสัตว์โลกและเจริญอยู่ที่จิตใจของสัตว์โลกตลอดมาก็เพราะมันได้รับการบำรุงส่งเสริมอย่างเหลือเฟือเสมอมา จึงมีกำลังเขย่าก่อกวนและทำลายสัตว์โลกให้ได้รับความทุกข์เดือดร้อนเสมอมาไม่มีเวลาผ่อนตัวพอให้หายใจได้บ้างเลยโดยมากเคยได้ยินแต่น้ำท่วมบ้านท่วมเมืองผู้คนและสัตว์ตลอดจนทรัพย์สินสมบัติต่างๆให้พินาศฉิบหายแต่ไม่เคยสนใจสังเกตดูน้ำราคะตัณหาอันไม่มีเมืองพอดีท่วมหัวใจสัตว์โลกตลอดสมบัติที่พึงพอใจให้ฉิบหายวายป่วงไปทุกระยะเวลาโดยไม่นิยมว่าหน้าแล้งหน้าฝนเลย จึงไม่เห็นความเสื่อมโทรมของโลกที่กำลังเป็นอยู่และจะเป็นไปว่ามีสาเหตุเป็นมาอย่างไรเพราะต่างคนต่างผลิตต่างคนต่างส่งเสริมโดยไม่สนใจดูความเสื่อมโทรมเพราะน้ำนี้เป็นต้นเหตุ การมองหาความสงบสุขของโลกจึงเป็นสิ่งที่ออกจะสุดวิสัยไปได้ถ้าไม่มองดูตัวที่กำลังก่อเหตุ ผู้ถามถามเฉพาะความรักชอบระหว่างหญิงชายและสัตว์เท่านั้นไม่ถามถึงความเกลียดชังกลิ้วโกรธและทำลายเพราะราคะตัณหาเป็นต้นเหตุบ้างเลยแต่ท่านก็อธิบายเกี่ยวโยงไปถึงความไม่ดีทั้งหลายที่ราคะตัณหาไปเที่ยวก่อกรรมทำลายไว้อย่างไม่มีประมาณบ้างแล้ว ท่านว่าราคะตัณหานี่แลเป็นสื่อ พาให้หญิงชายและสัตว์รักชอบกันและเป็นผู้อำนวยการให้หญิงชายและสัตว์ยินดีซึ่งกันและกันตามหลักธรรมชาตินอกนี้ไม่มีอะไรทำให้เกิดความรักชอบเกลียดชังซึ่งกันและกันได้เวลาราคะตัณหาใช้เล่ห์เหลี่ยมไปทางรักคนและสัตว์ก็รักเวลามันใช้เล่ห์เหลี่ยมไปในทางเกลียดทางโกรธหรือทางทำลายคนและสัตว์ก็ต้องเกลียดต้องโกรธและทำลายกันได้มันต้องการเลี้ยงมนุษย์และสัตว์ไว้ด้วยวิธีที่ให้รักชอบกันมนุษย์และสัตว์ก็รักชอบกันประหนึ่งจะไม่มีวันห่างเหินจืดจางจากกันไปเลย เวลามันต้องการให้มนุษย์และสัตว์ที่อยู่ใต้อำนาจของมันเกลียดโกรธกันก็จำต้องเป็นไปตามมันจนได้ไม่มีทางขัดขืนพวกโยมไม่เคยทะเลาะกันบ้างหรือระหว่างสามีภรรยาซึ่งแสนรักกันมาก่อนวันแต่งงานจึงต้องมาถามอาตมา อาตมาคิดว่าโยมรู้เรื่องนี้ดีกว่าพระเป็นไหนๆท่านย้อนถามเขาตอนจบประโยคเขาตอบท่านว่าเคยทะเลาะกันเสียจนเบื่อไม่อยากทะเลาะกันเลยท่านแต่ก็จ้างตำต้องทะเลาะกันไปจนได้เรื่องของโลกมันก็เป็นมาอย่างนี้แลเดี๋ยวก็รักกันเดี๋ยวก็ชังกันเดี๋ยวโกรธกันเดี๋ยวเกลียดกันทั้งที่รู้อยู่ว่าไม่ดีแต่ก็แก้กันไม่ตกสักทีท่านถามเขาต่อไปอีกว่า โยมพยายามแก้มันจริงๆหรือไม่ใช่ว่าโกหกอาตมาเล่นเปล่าๆหรอกหรือถ้าต่างพยายามแก้กันอยู่บ้างแม้ไม่ได้มากเข้าใจว่าจะไม่เป็นไปอยู่บ่อยๆทำนองผักชีจิ้มน้ำพริกกับอาหารเช้าเย็นคือเช้าก็ทะเลาะกันเย็นก็ทะเลาะกันทะเลาะกันไม่หยุดจนได้หย่าร้างกันไปก็มีในบางรายผู้ที่พลอยเป็นเชื้อเพลิงไปด้วยก็คือลูกลูกๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยก็จำต้องหาบหามบาปกรรมไปด้วยต่างก็ร้อนเป็นไฟไปตามๆกันเข้ากับใครก็ไม่ติดเพราะความอิจฉาระอาใจละอายเพื่อนฝูงถ้าต่างฝ่ายต่างสนใจอยู่บ้างเพียงแต่เริ่มจะทะเลาะกันก็ทราบอยู่ด้วยกันว่าเป็นเรื่องไม่ดี ต่างก็พยายามระงับและแก้ไขตัวให้ถูกต้องเสียในขณะนั้นเรื่องก็ระงับไปเองต่อไปก็ไม่มีเรื่องทำนองนั้นเกิดขึ้นอีกประการหนึ่งเวลาจะโกรธจะเกลียดก็ควรคิดถึงความหลังบ้างคิดถึงอนาคตที่จะอยู่อาศัยกันไปตลอดชาติบ้าง มาบวกลบกันกับความไม่ดีที่เกิดขึ้นเวลานั้นจะพอมีทางระงับได้โดยมากคนเราที่เป็นไปในทางไม่ดีก็เพราะความอยากให้ได้ตามใจหวังของตัวอย่างเดียวและอยากให้ใจคนที่อยู่ในครอบครัวมาอยู่ใต้อำนาจของตัวคนเดียวโดยไม่คำนึงถึงความผิดถูกซึ่งเป็นสิ่งสุดวิสัยที่จะเป็นไปได้ เรื่องจึงระบาดออกมาและลุกลามไปไม่คนอื่นให้เดือดร้อนไปด้วย นอกจากนั้นยังอยากให้ใจของคนทั้งโลกมารวมอยู่ในอุ้งมือของตัวคนเดียวซึ่งเป็นลักษณะความคิดเพื่อกั้นน้ำมหาสมุทรด้วยฝ่ามืออันเป็นความคิดที่ผิดวิสัยจึงเป็นเรื่องไม่ควรคิดไม่ควรทำอย่างยิ่งถ้าฝืนคิดไปก็อกจะแตกตายไปเปล่าๆการอยู่ด้วยกันต้องมีหลักที่ถูกต้องดีงามเป็นเครื่องยึดเครื่องดำเนินทั้งฝ่ายสามีและฝ่ายภรรยาตลอดลูกๆและคนงานในบ้านแม้กับคนอื่นหรือคนในวงงานก็ควรปฏิบัติอย่างมีเหตุมีผลที่เป็นทางลงรอยกันได้หากคนอื่นไม่ยอมรับความจริงก็เป็นความผิดของเขาผู้ไม่มีขอบเขตเหตุผลสำหรับเขาจะเป็นความเสียหายอยู่กับตัวเขาเองตนไม่มีส่วนผิดและยังพอมีหลักยึดเพื่อการครองตัวต่อไป